การช่วยเหลือแม่แมวในระหว่างการคลอดลูกนะคะ เราควรเว้นระยะห่างให้กับแม่แมวนะคะ ให้เขาได้อยู่พื้นที่ของเขา แล้วก็บางทีนะคะ แม่แมวก็อาจจะคลอดลูกเอง หรือว่าทำตามระบบของแม่แมวไปเรื่อยๆค่ะ เราก็มีหน้าที่เพียงดูอยู่ไกลๆนะคะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆค่ะ แม่แมวจะรู้สึกอุ่นใจนะคะ ที่มีเราอยู่ใกล้ๆค่ะ สังเกตอาการยังไงนะคะ เวลาแม่แมวใกล้คลอดลูก อันดับหนึ่งเลยแม่แมวจะรู้สึกกระสับกระส่ายกระวนกระวายค่ะ และพยายามมองหาสถานที่ที่ตัวเองไว้สำหรับคลอดลูกนะคะ อย่างที่สองแม่แมวจะคอยเลียทำความสะอาดขนตัวเองนะคะ แล้วก็จะเลียบริเวณช่องคลอดเป็นพิเศษเลยค่ะ ข้อสามนะคะ หัวใจจะเต้นเร็วกว่าปกติ แล้วก็จะมีอาการเหนื่อยหอบง่ายค่ะ อย่างที่สี่นะคะ จะมีอาการร้องครางเสียงดังค่ะ อย่างที่ห้านะคะ อุณหภูมิร่างกายจะลดลงนะคะ จากปกติจะอยู่ใน สามสิบแปด องศานะคะ ก็จะลดลงไปที่ หนึ่งถึงสอง องศาเลยทีเดียวค่ะ อันดับที่หกนะคะ แม่แมวจะหยุดทานอาหารค่ะ และอันดับที่เจ็ดจะมีอาการอาเจียนขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นสัญญาณบ่งบอกนะคะ ว่าแม่แมวเริ่มจะมีอาการอยากที่จะคลอดลูกแล้วค่ะ เมื่อแม่แมวเข้าไปในรังคลอดนะคะ กระบวนการคลอดก็ใกล้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ สิ่งที่เราทำได้นะคะ ก็ควรจะตั้งสติ เตรียมความพร้อม แล้วก็จับตาดูอยู่อย่างใกล้ๆค่ะ แล้วก็คอยดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ว่าบรรยากาศรอบๆเนี่ยมีความเงียบ มีความสงบอยู่หรือเปล่าค่ะ ปราศจากเสียงอื่นๆมารบกวนไหม และแม่แมวกำจัดถุงน้ำคร่ำออกเองได้ค่ะ สามารถทำความสะอาดลูกแมวได้นะคะ หลังจากนั้นลูกแมวก็จะหายใจและเคลื่อนไหวร่างกายได้ในเพียงไม่กี่วินาทีค่ะ และเรานะคะต้องห้ามดึงรกเองโดยเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าแม่แมวเนี่ยสามารถที่จะตัดสายสะดือได้เองนะคะ ถ้าเราไปพยายามดึงรกแม่แมวออกนะคะ อาจจะทำให้ช่องคลอดของแม่แมวฉีกขาด แล้วก็อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ และบางทีเราอาจจะปล่อยให้แม่แมวกินรกเอง หนึ่งถึงสอง ชิ้นก่อนนะคะ และที่เหลือเราก็สามารถนำไปทิ้งได้ค่ะ เพราะการที่แม่แมวกินรกเยอะเกินไป ก็จะมีสารอาหารเข้าไปในร่างกายเยอะมากเกินความจำเป็นนะคะ ทำให้แม่แมวเกิดอาการอาเจียนแล้วก็ท้องเสียได้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีแมวกำลังคลอดอยู่ที่บ้าน ก็ลองนำสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้ไปปฏิบัติดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ